สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับระหว่าง boya M1 นะครับกับ zoom h1n นะครับว่าเวลาเราบันทึกเสียงแล้วมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับโดยเริ่มจาก boya M1 ก่อนนะ เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะจ๊ะกับ boya M1 นะครับก็สาเหตุที่เอามา 2 ตัวนี้มารีวิวนะครับเพราะว่ามันเป็นงบ budget นะครับ boya M1 เนี่ยสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการเสียงที่ดีกว่าในการที่เราอัดจากโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะ boya ไม่ให้เสียงที่ดีกว่า boya ตอนนี้ราคาอยู่ที่800 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อโปรโมชั่นดีๆนะจะซื้อได้450นะครับหรือ399หรือ350นะครับดูดีๆนะครับว่าของแท้มันต้องมีคำว่าตราของแท้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่า boya นี่มีทั้งของแท้และของปลอมนะครับไอ้ของที่เป็นของแท้ตรง กล่องเนี่ยก็จะเขียนสติกเกอร์ว่าของแท้ด้วยนะครับก็ต้องดูกันดีๆนะก็ถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดคุณซื้อในจังหวะเวลาที่ดีอ่ะ ไม่เกิน500 บาทแน่ๆอย่างของพี่เนี่ยซื้อในจังหวะที่450นะครับซื้อมาถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นซื้อมา450แต่ว่าในช็อปมันขาย800แล้วก็ดูจังหวะแล้วกันนะก็ในอินเทอร์เน็ตมีแต่ว่าพวก Lazada หรือ Shopee คุณก็ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดคุณดูไม่ดีอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ นะคุณก็ได้ของปลอมนะครับก็พยายามดูไปนะครับก็ตัวนี้ครับเสียงของ boya ก็เป็นประมาณขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยมันเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่เป็นในช่วงเริ่มต้นนะครับรวมถึงยูทูบเบอร์ดังๆนะครับทุกคนเนี่ย ทุกคนผ่านตัวนี้มาก่อนนะจ๊ะหลายคนนะครับเพราะก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะบางคนเนี่ยยอดวิวหลักหมื่นหรือแสนต้นๆพี่ก็ยังเห็นว่าเนี่ยผมก็ยังใช้ตัวนี้อยู่เลยนะครับซื้อมาลองคนมารีวิวนะเฮ้ย โอเคนะครับก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดใครต้องการเสียงที่ดีมากขึ้นนะครับก็ต้องกับตัวนี้นะจ๊ะกับตัวนี้ก็คือนะครับ zoom h1n นะครับตัวนี้มันก็ 3,000 กลางๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่อันก็จะมาให้ลองดูเนาะเพราะว่าถ้าเกิดให้เราใช้ตัวนี้ไปแล้วอ่ะคุณภาพเสียงเนี่ยยิ่งแพงของก็ยิ่งดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับการรีวิวนะครับกับของตัวที่เป็น zoom h1n นะครับก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดราคามันต่างกันเท่าไหร่วะราคาต่างกัน7เท่าคุณภาพเสียงมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่อันก็จะไปใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ อ่ะกลับมาแล้วนะครับทุกคนคราวนี้นะครับเพียงก็จะมารีวิวนะครับจาก zoom h1n นะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าเสียงมันมีความแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราอัดเนี่ยแนะนำนะครับต้องซื้อตัวนี้มาด้วยนะจ๊ะกับตัวนี้นะครับกับเห็นนี่เห็นไหมกับไอ้ตัวเนี่ยกันลมนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมี pop filter ก็ควรจะมี pop filter นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีเสียงหายใจของเรานะครับหรือเสียง for fun โซโซนะครับ10 10 10 10 10 9 9 9 9ซ้ายขวาซ้าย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 10 10 10 4 4 4อย่างเงี้ย ไอ้คำพูดพวกเนี้ยซอโซ่เงี้ยหรือ for fun เงี้ยมันจะออกไปนะครับมันจะติดได้อย่างชัดเจนนะครับก็ต้องซื้อนะครับต้องมีเนาะยกเว้นคุณเนี่ยจะอัดระยะไกลประมาณเกิน1ฝ่ามือนะครับอย่างนั้นจะได้แต่ว่าปกติเนี่ยเวลาเราอัดเราก็ต้องอัดตามระยะขนาดนี้นะครับอันนี้ก็คือเสียงนะครับจาก zoom h1n นะครับก็จะเห็นนะครับว่าของราคา 3,000 กลางๆนะครับมันก็จะดีกว่าของราคาหลักร้อยนะครับอย่างชัดเจนนะครับก็ตัวนี้ก็สามารถเลือกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณภาพได้นะเพียงก็ตั้งไว้สูงสุดนะครับกับ24 บิตนะครับ 48K นะครับก็โอเคนะครับก็เป็นเสียงที่ ดีเสียงหนึ่งนะครับอัดมาก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็รับได้อย่างไวมากๆเลยจ้าดังนั้นนะครับ ห้องต้องเงียบจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้ในการทำพวก broadcast เนี่ยดีมากนะพี่อันบอกเลยว่าเฮ้ยตัวนี้ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอาไปใช้ได้ดีตัวหนึ่งเลยแหละก็คุ้มค่าครับกับราคาที่จ่ายไป 3,000 กว่าบาทนะครับ คุ้มค่ามากแล้วก็ตัวนี้ใส่ถ่านได้ด้วยนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกใส่ถ่านนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเชื่อมเป็นแบบไอ้พวกนี้ได้นะครับ ต่อใช้สายของมือถือนะครับ ชาร์จแบตมือถือต่อได้นะครับ แต่ว่าเอาตรงๆนะ ถ้าเกิดใครใช้แบตนะครับ ใช้แบตเนี่ยพี่อันบอกเลยนะครับว่าไม่แนะนำให้ใช้นะครับโคตรเปลืองยกเว้นเวลาเราออกไปข้างนอกนะครับเพราะพี่อันใช้แล้วนะครับมันแบบเปลืองมากครับ ดังนั้นเพราะแบตเนี่ยจริงจริงเนี่ยแบตถ่านสองก้อนอยู่ได้5ชั่วโมงเองถ้าพี่อันใช้มานะ ทุกยี่ห้อนะครับใช้มาทุกยี่ห้อแล้วดังนั้นบอกได้เลยว่ารุ่นนี้อัดเสียงดีมากแต่ใช้กับถ่านนะครับสองก้อนหมดเร็วมากนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆ ก็จะไม่ให้ใช้ถ่านอ่ะพยายามจะใช้สายตัวนี้ต่อไว้ครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับเสียงนะครับกับของทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็เห็นว่า น่าจะเห็นเนาะกับความแตกต่างนะครับ ว่ากับของแบบธรรมดานะครับหลักร้อยนะครับกับของ 3,000 กว่าเนี่ยเสียงมันต่างกันขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกด